สวัสดีครับ ผมนายคนเกษตร มื้อนี้อยู่ที่ตลาดนัดโค-กระบือบ้าน จมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พาพี่น้องมา สำรวจการซื้อขายงัวควายนะครับ อยู่ตลาด มาเปรียบเทียบราคางัวนะครับ พี่น้อง ผู้อยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยง หรือว่า สิขายนะครับ มาเปรียบเทียบราคากันนะครับ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปหายางสำรวจ นะครับ เบิ่งการซื้อขายนะครับ บางเจ้าบางนายฮ้อยบางคนก็ บ่มีเบอร์โทรนะครับ ที่เคย ไปถ่ายมาบางคนก็บ่มีเบอร์โทรจำเบอร์โทรบ่ได้แน่ นะครับ บางทีผมก็ ไปถ่ายให้เห็นภาพการซื้อขายซื่อๆ แล้วไปสอบถาม แล้วบางคนก็บ่มีราคาเออบ่มีเบอร์โทรเนี่ยเนาะครับ ก็สิประมาณนั้นนะครับ โอ้เบิ่งมื้อนี้เป็น บรรยากาศคึกคักครับ ได้ขายกันแต่เช้าแล้ว
สิบห้าได้บ่
เอา
สิบห้าเดียวไปเลี้ยม
เอาลงรถ
ในสวนท่านดอก
<laughs> มันต้นรถติ
ขายได้อ่ะ เท่าไหร่มันขายได้
สวัสดีครับ ครับ แม่นี่เท่าไหร่พอ
แม่นี่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเออ ว่า สองหมื่นหนึ่งพันบาท เพิ่นห้องไว้ เป็นตาไปเลี้ยงอยู่ สวัสดีครับมาหางัวไปเลี้ยงบ่ครับ
ครับครับหางัวไปเลี้ยง
ก็ครับ
เนี่ย
ได้ครับ
ช่องไหนครับ
ช่องนายาคนเกษตรครับ
เจ้
ครับอ่า
เอาเอาเอา
เออ
เอาของแปลกๆไปเบิ้งนะ
ครับเนี่ยเป็นตาเลี้ยงอยู่ครับเนี่ย
มักแปลกๆกันนี่
ครับ เพิ่นห้องไว้ยี่สิบเอ็ดว่าซั่น
เพิ่นน้องยี่สิบเอ็ดต่อเพิ่นสิบห้าเนี่ย
ต่อแล้วติ
ต่อแล้วดิ
เพิ่นวางเด้ <laughs> เป็นแต่เลี้ยงลูกมันน่าฮักดีอยู่ เออ
แต่ว่าแม่มัน
ลูกลูกสิประมาณจักสามแล้วมั้งแม่
แม่มันน่ะสี่สี่ลูกแล้ว
ฮะได้สี่เลยติ
บ่เพียงดอกให้เรานั่นก็รถบ่
เออลองต่อเบิ่ง เป็นแต่เลี้ยงอยู่
อย่างอื่นเนาะ
ขายยี่สิบสองครับ
เท่าไรตัวเนี่ย
ห้องไว้สี่หมื่นสามครับ
สี่สิบสาม
ครับ
สี่หมื่นสาม โอ้
โอ้ถึงได้แล้วทับได้แล้ว
โอ้มันเสื่องได้แล้วรุ่นนี่เนาะ
ครับ
นั่น มันมามันบ่สองปีกว่าแล้วบ่ เนาะ
สามปีกว่าแล้ว
เนาะ
มันไปไปทั้งสามเลยครับ
สี่หมื่นสาม
รุ่นธรรมชาติ มันรุ่นที่รุ่นที่นั่นน่ะบัวครับบัว รุ่นธรรมชาติเลย
รุ่นธรรมชาติโอ้หูอยู่ดอก
ครับบัวบัว
หูอยู่
รุ่นธรรมชาติเลยรุ่นธรรมชาติ
สี่หมื่นสามครับ บะมันแดง
ตัวละบ่พอมือตัวละบ่พอมือ เราก็ได้กินใจแอน ต้องสูสีคน
โอ้คุณเนาะ หูดี
ไว้
เป็นตะเลี้ยงอยู่
ทวนรถนั่น
เออ
ลงไปกับห้าวยาทวนทวนรถน่ะ
เอาไปถึงหญ้าจังหน่อยไปให้มัน
โอเคผมว่ามีเวลาเลี้ยงมันเลย
เอาลูก นี่ครับคุณคุณครับพี่น้อง
เวลาเกี่ยว
เอาไปเป็นพอพันธุ์ได้ เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้ครับ โล้นธรรมชาติเลยป่ะเนี่ย หัวโล้นธรรมชาติ นี่ครับ แข้งขา ครับราคาสี่หมื่นสามพันน้องไว้ มีเบอร์ติดต่อป่าวะ
นี่ครับ
อ่ะขอเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าหก
สองห้าหก
เจ็ดศูนย์หกเก้าครับ
เจ็ดศูนย์หกเก้าห้อยค้าเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ นะครับห้องไว้สี่หมื่นสามพันบาท
ขาหนองแดง
อ่ะอ่ะอ่ะหลีกหลีกกัน
ไปน่ะ เอ็นมือไปนั่งเขา โอ้ยเงี้ยยันเขาเลย
มันเป็นย่านแล้ว ได้พาพี่น้องเขาไปย่างหาเบิง การซื้อขายครับ เบิงบรรยากาศนะครับ ผู้ที่มาหาซื้องัวไปเลี้ยง ก็มีครับหลายครับมื้อนี้ เบิ่งโคมแม่ลูกครับ โอ้ยสูงครับแม่นี่สูง เบิ่งลูกลูกก็สีแดงครับ เบิ่งลูก เดี๋ยวเบิ่งกันตัวผู้หรือตัวเมีย โอ้ลูกตัวผู้ครับ นี่ลูก ลูกตัวผู้แต่ว่าแดง แดงเข้มเลย ให้เบิ่ง
นมก็ใช้ได้อยู่หัวนั่น
เท่าไหร่แม่นี่
สาวหกห้าร้อย
สาวหกห้าร้อยโอ้ลูกไหมลูกบอกได้ปะคือแดงดีเลย
ผมไม่ได้ถามนะครับ
เต้ หลอดด้วยเนาะ
ต้องหลอดทุกหลอด
ทับหลอด อืมมันแดงกันนั่นได้ไหม จักเดือนเนี่ยสองเดือนได้บ่เดือนหนึ่ง
ประมาณนี้ประมาณนี้แหละครับ
เนาะ เดือนกว่าสองเดือนเท่านั้นเนี่ย สาวหก โอ้แม่มีสูงร้อยห้าสิบขึ้น แข้งขาดีบ่ครับ
ดีแต่มันจะเก็บขึ้นเนี่ยเขาแต่งเล็บไหม
โอ้แต่งแต่งเล็บติเออ เออเล็บเนาะ นะครับ
ไปไทยเราไทยใส่ซื้อขึ้นใส่ไว้ซื้อ
เบิ่งเล็บครับ อืม ลูกนี่เข้มเลยลูกตัวผู้ ราคาห้องไว้สาวหก โอ้แม่ว่าไง ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
จำบ่ได้จำบ่ได้
โอ้ย
จำบ่ได้เกี่ยวเบอร์อีหลี ผู้ใดถามกัน
เลยหอยนุนมา
มาเลยอำเภอเกษตรห้อยเสียมเขารู้จักเบิดอำเภอเลย ครับ
<laughs> บอกเบอร์บอกเบอร์มึง
บอกเบอร์ไหม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
แปดสองเก้าหกครับ
แปดสองเก้าหกครับอ่ะ
จำมือของบ่ได้เพี้ยเลี้ยง
เออ ลูกแดงเข้มเลย
แม่ลูกว่า สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด
ครับ
ตัวผู้หรือตัวแม่ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ อ่ะสายหูครับ
สามสิบบาทนะ เนื้อละสามสิบบาท เนื้อละยี่สิบบาทโอ้เนื้อละสิบบาทเนื้อสิบบาทเอากระแรงมา
ลูกตัวผู้
โอ้เนื้อละสามสิบบาท เนี่ยเป็นตาเลี้ยง แต่ว่าผู้ใด
ราคาห้องสามสิบเอ็ดเนาะ
สามสิบเอ็ด สามหมื่นพัน
แข้งขาครับ อ่ะมาต่อเบิ้ง
ต่อได้น้อยอยู่ต่อได้น้อย
ต่อได้จังน้อยอยู่เนาะ
ครับต่อได้ครับ
ดูหน้า
สิหลุดสามอย่างน้อยอยู่ดอก
ราคาห้องซื้อๆนะครับ ลูกตัวผู้ ลูกก็ใหญ่แล้วเนาะ แม่ก็สิขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับ นะครับ อ๋อ อ้าวครับสามหมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับ
อ่าครับขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
แปดสามห้าสาม
แปดสามห้าสามครับ
ห้อยหลอดมันตลาดครับ
ครับครับห้อยหลอดบ้านหันตลาดครับ อ่าครับมาต่อรองได้ อ่าพามาเบิ่งงัวงามครับ สายงัวงาม งัวสวยงัวงามครับงัวสาวน้อย งามๆครับสามตัว ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวกลางนั่นเช้าห้าห้าร้อย
ครับ เศร้าห้าตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อย
ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อยเศร้าห้าห้าร้อย อ่าสาวน้อยนี่แหละครับ
ตัวนั้นราคาเดียวกันครับสิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยนะครับครับ สายงัวงามครับ อันนี้สิบเก้าห้าร้อยครับ แม่นี่ เศร้าห้าห้าร้อย นะครับ แม่นี่สิบเก้าคือกันครับ เนี่ยสายงัวงามครับ พาไปเบื้องด้านท้ายแล้วพี่น้อง เบื้องด้านท้ายครับ เบิ้งครับเป็นงัวงามๆนะครับพี่น้องเป็นงัวสาวน้อย งัวน้อยนะครับ มีใบมีหลอดบ่ครับหรือ
บ่มี
บ่มีครับเนาะ งามครับ นี่เบอร์ติดต่อป่ะครับ ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามอีกทีครับ
ศูนย์เก้าสาม
หกศูนย์สี่สอง
หกศูนย์สี่สองนะครับห้อยยังครับ
ไม่ต้อมครับเกษตรสมบูรณ์
ห้อยต้อม ครับเกษตรสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณครับ อ่าเบอร์เบิ้งครับ โทรมาติดต่อได้ครับต่อรองได้นะครับ
ใกล้ออกแล้วนะ
โอ้แม่แม่ทับโอ้ใกล้ออกแล้ว
ครับ
ลูกโอ้แต่ว่านี่กับแม่ลูกแล้วที
ครับ ใกล้ออกแล้ว
เท่าไหร่แม่ลูกเนี่ย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่นะ
ครับ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้า
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
ซื้อสองได้สาม
ใกล้สิออกแล้วมันบ่
ครับ
ซื้อสองได้สามอ้าวครับนี่ลูก ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกกับตัวแม่แม่กับตัวแม่ อ้าวครับนี่ตัวแม่มันนะครับ แม่นี่ท้องใกล้สิออกแล้ว อันนี้
ได้แปดเดือนแล้ว
แปดเดือนครับซื้อสองได้สามเนาะ ราคาห้องสามสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
ครับราคาห้องนะครับ
ส่งได้ตัว ไอ้เจ้าเจ้ภูมิ
สวยชัยภูมิ สวยชัยภูมิส่งได้
ครับ
ครับ ในเขตจังหวัดชัยภูมิเนาะ
ครับ
ครับ แม่ขาวเด้
แม่ขาวนี่สามสิบห้าห้าร้อยครับ
แม่ลูกเพื่อนบ่
แม่ลูกคือกัน
โอ้ เบิ่งลูกเบิ่งหนังนะครับ <laughs> มันหนา
หนา ปื้อเลยลูกอ่ะ
หนาลูกกับตัวแม่คือกัน
ครับลูกตัวแม่แม่กระทับไปสองเดือนแล้ว
ลูกตัวแม่คือกัน แม่ก็ทับแล้วติดแล้ว
ครับ
สามสิบห้าห้าร้อย
ครับสามสิบห้าร้อยส่งได้ตัวในจังหวัดคือกัน
ครับ ครับเอาครับ ขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
หกเจ็ดหกแปด
หกเจ็ดหกแปดห้อยลำพูนครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
สนใจติดต่อโทรได้ครับ
ครับส่งได้ในจังหวัดชัยภูมิส่งได้ครับ แม่ขาว แม่ลูกนี่สามสิบห้าห้าร้อย อ่าหลีกรถครับหลีกรถ นะครับ
อร่อย
แม่แดงลูกแดงนี่ แม่ใกล้สิออกแล้วได้แปดเดือนแล้วนะครับ ซื้อสองได้สามนี่ก็อันนี้สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ อ่ะ โทรมาติดต่อครับ ลูกก็ใหญ่แล้ว สีบักตัน สีบักตันเลยนะ <laughs> สีบักตันสุก เท่าไรครับตัวนี้ แปดพันห้า อ่าตัวผู้ครับ งัวผู้น้อยงัวนุ่มน้อยครับ ราคาถึกถึก ต่อได้จังน้อยปะ ต่อได้จังน้อยอยู่เนาะแปดพันห้า <laughs> นี่ครับ ผู้ใดมักงัวผู้น้อยไปเลี้ยงไปขุนครับ แปดพันห้าร้อยบาท เป็นราคาห้องนะครับ ขอเบอร์ไทยนะครับ
เบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง ครับนะครับ แปดพันห้าพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไปขุนครับงัวผูน้อย ขอบคุณครับ อะไรตัวไหน
มันว่ายี่สิบสอง
ยี่สิบสอง โอ้โหครับพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับอ่างใหญ่เอ๊ะท้องบ่นอนเนี่ยท้องเลยตัวนี้งัวท้องครับ ราคาห้องไว้ สองหมื่นสองเนาะ เขาบีหนางามงามครับ สูงอยู่ประมาณจะ ร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้บ่ท้องหลายเดือนแล้วบ่ โอ้ประมาณห้าหกเดือนเนาะ ครับ ท้องใหญ่แล้วครับ ซื้องัวทองไปเลี้ยงพี่น้อง บ่ต้องไปเสียค่าทับยาก สองหมื่นสองพันบาท ราคาห้องครับ ให้บอลขอเบอร์ติดต่อนะครับ แม่นี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สองเก้า
สองเก้าครับ
ครับคนว่ามันมันประมาณห้าหกเดือนนี่ละ
ห้อย ครับ มึงเป็นตาเลี้ยงดีครับ สูงประมาณร้อยห้าสิบขึ้นเนาะ
ประมาณนั้นละ
ครับ หัวทองครับพี่น้อง ครับผมนายาคนเกษตรนะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องนายาคนเกษตรครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านจมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง งัวควายมาสำรวจราคางัวราคาควายนะครับ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายครับ ทั้งนี้ก็ที่ย้อนแสงอย่างน้อยเด้อพี่น้องแสงแดดเริ่ม เริ่มแก่ๆในจังน้อยแล้ว นะครับ บรรยากาศการซื้อขายก็คึกคักดีครับมื้อนี้ มีคนมาซื้อหลายครับ นายฮ้อยก็ซื้อกันเองหลายครับ สำหรับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอบคุณหลายๆผู้ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะครับช่องนายาคนเกษตรสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ